นางลมเป็นปูดเป็นปมอยู่ในช่องหิน หอยนางลมเป็นปูดเป็นปมอยู่ในช่องหินทำยังไงเราจะได้หอยกินทำยังไงเราจะได้หอยกินเอามือลูบหิน
เออ คุณสั่งให้ผมเต้นผมก็เต้นแล้วเนี่ย
เอามือลูบยังไง เฮ้ย จะไปดูยังชั้น
อ่ะ ก็คุณร้องผมเต้นไง
ถ้ารูปถ้าคุณรูปแบบเมื่อกี้เนี่ยเสียงนักคอมลอยมาเลย
ว่าไง
งามไส้ หอยนางลมเป็นปูดเป็นปมอยู่ในช่องหินหอยนางลมเป็นปูดเป็นปมอยู่ในช่องหินทำยังไงเราจะได้หอยกินทำยังไงเราจะได้หอยกินเอามือลูบหิน
ถ้าคุณส่งไดล็อกมาแบบนี้ผมก็ต้องเล่นแบบนี้เห็นไหม
เอามือลูบหินนะทำไมมันลูบแบบนี้มันลูบไม่ได้ที่แบบนี้ฮะ
อ๋อลูก
พระจีนลูบไปยังแบบนี้ฮะเนี่ย
อ๋อ เอาลองร้องใหม่สิลองร้องใหม่สิ
หอยนางลมเป็นปูดเป็นปมอยู่ในช่องหินหอยนางลมเป็นปูดเป็นปมอยู่ในช่องหินทำยังไงเราจะได้หอยกินทำยังไงเราจะได้หอยกินเอามือลูบหิน
อะไร ก็ผมไม่ได้แบมือแล้วเนี่ย ผมคว่ำมือแล้วเนี่ย
โอ้ยกูระเบิดแน่สิบอกน้ำเด้ มันมาก ผมอยากจะบอกว่า
อ่ะ
รูปหินครั้งเนี้ย มันสามารถทำให้หินระเบิดได้เลยนะครั้งเนี้ย ให้ให้กูเอาซะเถอะถึงคนกับคิดว่าลุงคโดนหยาบแล้วล่ะเออ ฮะ มีอีกสักอันไหมที่ไม่เป็นแบบเนี้ย
ฮะ
อย่าบอกนะว่า เข้าไปเลย <laughs> ว่าได้นะหอยนางลมเป็นปูดเป็นปมอยู่ในช่องนี้หอยนางลมเป็นปูดเป็นปมอยู่ในช่องนี้ทำยังไงเราจะได้หอยกินทำยังไงเราจะได้หอยกินเอามือลูบหิน
เวิร์ดสภาพ
การกินหอยมันก็มีหลายแบบเนาะ
มันฟัง มันฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้วไงบอกให้เอามือลูบหินลูบหิน มันจะไปเลียอยู่ เห็นป่ะดิ